เอาละค่ะสายแรกนะคะวันนี้พร้อมแล้วค่ะเป็นสายจากคุณดาริกาจากจังหวัดพังงานะคะเรื่องของการแบ่งที่ดินมรดกนะคะสวัสดีค่ะคุณดาริกาคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เชิญเลยครับถามว่ายังไงครับ
ถามว่า เออแม่แม่เอาที่ไปเข้าธกสเสร็จแล้ว จะเอามาแบ่งกันมันแบ่งไม่ได้แกเอาชื่อน้องเพื่อไปใส่ไว้สองคน
อืมเป็นที่ดินของใครอ่ะเดิมเป็นที่ดินของใครเดิม
จะทำไงดีคะ ฮะ ของพ่อค่ะ
ของพ่อกับแม่
แล้วก็พ่อเสีย
เออ
แล้วก็ตกมาถึงแม่
อืม
ทีนี้แม่เอาไปเข้าธกสให้น้อง กู้ซื้อมอเตอร์ไซค์ <laughs> แล้ว
เจ็บปวดจริง
แกเอาชื่อ
อืม
ๆเจ็บปวดจริงๆลูกอยากได้มอเตอร์ไซค์และไม่มีตังค์ซื้อให้เอาที่ดินไปจำนองเอาเงินมาเออเจ็บปวดมากอย่าทำแบบนี้เลยนะคนเป็นพ่อเป็นแม่จะรักลูกอะไรกันนักหนา
น้องเข้าไปใส่ด้วยแกบอกว่า ไม่มีตังค่ะไม่มีตัง เออ
อาจจะสูญเสียที่ดินไปเลยทั้งผืน
เออไม่ควรจะ
สองคนด้วยอะค่ะ
อืม
อืม
สองคนน่ะก็แบ่งกัน
แล้วเขาโอน คุณดาริกาเขาโอนชื่อจากแม่ไปเป็นชื่อลูกแล้วไปเข้าเลยใช่ไหม
ค่ะ แกแกเป็นชื่อแม่อยู่นะในธกสอะแต่ว่าแกพาลูกสองคนไป
อ๋อ
ไปไปเซ็นรับแบบว่าให้ให้ถ้าไม่ส่งก็ก็ให้ ให้ส่งในนั้นน่ะให้ให้ให้ส่งไปเลยส่งไปเลยไง
อืม โอเคคุณดาริกาตอบที่ผมถามนะก็คือว่าแม่เป็นคนแม่กู้เองหรือว่าลูกไปกู้หรือแม่ค้ำหรือยังไง
แม่กู้เองค่ะให้ลูกไปค้ำ
แม่กู้โอเคครับโอเคจบครับจบครับ นะในเมื่อแม่กู้เองแม่ก็ต้องรับผิดชอบอะครับต้องไถ่ถอนนะครับส่วนพี่น้องคนอื่นเขาจะ ไถ่ถอนไม่ไถ่ถอนนี่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วจะถามว่าไงครับ
พอดีแม่เสียเสร็จแล้วก็พวกเราใส่โถนกันมาแล้วค่ะ
อ๋อไถ่ถอนแล้วทีนี้จะเอาเข้าคำถามเลยถ้างั้นคุณไปย้อนหลังเยอะมากครับเอา
ใส่โถ เอ่อให้น้อง ก็อยากจะแบ่งอะค่ะ เลยมันติดชื่อน้องทำไงดีคะ
ก็นี่ไงน้องเป็นคู่สัญญาแล้วแม่ไปค้ำมาใช่ไหมมันไม่ใช่ชื่อแม่กู้อะคุณถึงบอกว่าถึงถามนี่ไง
มันกลายเป็นชื่อน้อง
ค่ะ
เออแม่น้องอะไปกู้เงินแล้วแม่เป็นคนเอาทกเอาโฉนดไปค้ำถูกไหม
แม่คนกู้ให้นะคะ
ไม่ใช่แม่ไม่ใช่ แม่ไม่ได้ใครเป็นคู่สัญญากับธกส
แม่ค่ะ
อืมแล้วที่คุณบอกว่าโฉนดติดน้องเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
ติดชื่อน้องเออ
ก็แกเอาชื่อไปค้ำไปใส่ไว้ในโฉนด ให้ เป็นคนส่งอะ
ก็แสดงว่าน้องมีชื่ออยู่ในโฉนดด้วยหนึ่งด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
สองคน
โอเค โอเคโอเคโอเคเอาคุณก็ พี่น้องก็ตกลงกันครับหาเงินไปไถ่ถอนมาแล้วก็แบ่งกันเสีย
ไถ่ถอนออกมาแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ คุณดาริกา
ค่ะ
ไถ่ถอนออกมาหรือยังคะ
ถ่ายออกมายังครับ
ว่าไงล่ะคะ
ไถ่ถอนออกมาหรือยังครับ
ใส่ถอนแล้วค่ะ
ออกมาแล้วแล้วจะถามว่ายังไงจะถามว่ายังไงตกลงเนี่ยเออมันไปเล่าเรื่องเก่าไปอะตอนนี้โฉนดออกมาแล้ว
ค่ะ แล้ว เวลาเราจะแบ่งเราแบ่งไม่ได้ค่ะ
เพราะอะไรถึงแบ่งไม่ได้
เขาไม่แบ่งเขาบอกว่ามันเขาแม่ยกให้น้องแล้วสองคนแล้วก็ที่เหลือแบ่งกันได้ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคปัญหามันอยู่ตรงนี้นี่เองนะ
อืม
เออ
พอเป็นชื่อน้องไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่นี่แหละก็คนที่ไม่รักกันในครอบครัวสายเลือดเดียวกันแท้ๆพี่น้องย่อมจะรู้นะครับว่าเจตนารมณ์ของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนของของน้องไปเรียบร้อย
นะครับเขาต้องการจะช่วยโอเคเอาไปช่วยก่อนตรงนี้ได้เงินมาไปซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งแม่ที่ดีก็ไม่ควรจะไปทำอะนะคือแม่ที่เอาใจลูกอะนะครับและสุดท้ายก็มาเป็นปัญหากับพี่น้องกันนะครับนี่ก็เป็นบทเรียนให้กับครอบครัวอื่นด้วยนะครับถ้าคุณจะให้เขาคุณก็ให้เขาไปเลยยกบอกว่าประกาศให้ชัดเจนว่ายกให้ลูกคนนี้ให้คนนี้ก็จบไปปัญหาก็คือโฉนดแปลงนี้มันมีชื่อของเขาสองคนเพราะฉะนั้นพี่น้องอื่นจะมาขอแบ่งเขาไม่ยอมเขาบอกว่าแม่ยกให้เขาแล้วแต่ต้องไม่ลืมนะที่มาเนี่ยนะครับมันเป็นมีพ่ออยู่ด้วยนะครับฟ้องเรื่องนี้ยังไงก็ชนะ
อืม มีลูกอีกหลายคน อืม ใช่
คุณดาริกาครับพากันไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดพังงาให้เขาเชิญมาเจรจากันก่อนนะครับ
ค่ะ
ผ่านมาแล้วกี่ปีเรื่องนี้ผ่านมาแล้วกี่ปี
ค่ะ หลายปีแล้วค่ะสี่ห้าปีแล้ว
ที่ค้างคามาเนี่ยแล้วคุณมาถามวันนี้ผ่านมาสี่ห้าปีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เออปัญหาตรงนี้อาจจะมีเรื่องอายุความเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะว่าปล่อยทิ้งคามานานคุณจดเบอร์อัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดพังงาไปพร้อมจดไหมพร้อมหรือไม่พร้อม
อืม ใช่
ไม่พร้อมอะค่ะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลค่ะ
อ่าถ้าไม่พร้อมไม่เป็นไรให้ไปเองนะชวนพี่น้องคนอื่นไปด้วยนะครับไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับบอกว่าช่วยทีเชิญน้องสองคนนั้นนะที่มีชื่ออยู่ในโฉนดมาเจรจาเพราะว่าโฉนดแปลงนี้ที่เป็นชื่อของน้องเนี่ยนะครับแม่นั่นนะ เอ่อเอาชื่อน้องมาใส่เพื่อที่จะเอาเงินไปช่วยเขาไปจำนองกับธกส
อืม
นะครับและบัดนี้ไถ่ถอนออกมาแล้วก็ไม่ยอมมาแบ่งพี่น้องเพราะทรัพย์ก้อนนี้นะครับมันเป็นทรัพย์สินสมรสระหว่างพ่อกับแม่ เพราะฉะนั้นการที่แม่เอาไปคนเดียวโดยที่ลูกๆไม่ค้านในสิทธิ์ที่เขาจะได้จากการตายของพ่อเนี่ย นะครับตรงนี้มันจะมีเรื่องราวที่บอกบ่งบอกได้ชัดเจนนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่แม่เอาไปช่วยเป็นกรณีพิเศษไม่ได้ประสงค์จะยกให้คนใดคนหนึ่งไปแล้วตัดสิทธิ์ลูกๆคนอื่น
อืมค่ะ
นะครับไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่สำนักงานอัยการจังหวัดพังงานะเขาจะช่วยฟรีนะไปตามวันเวลาราชการหรือไปวันเสาร์เขาก็ทำงานนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ คุณดาริกา
สวัสดี